ทดลองไลฟ์เฉยๆนะ ไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ อยากจะรู้ว่าถ้าเราไลฟ์ในใน YouTube มันจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราจะไปล้างรถกันนะคะ สวัสดีนะ สวัสดีคนที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ เพราะว่าตอนนี้ พยายามจะ ลองไลฟ์ ลองไลฟ์ทาง ทาง YouTube ดูบ้างนะจ๊ะ Yes. ตอนนี้เรามาล้างรถกันนะคะ เป็นการล้างรถแบบขับรถผ่าน หรือที่เขาเรียกว่า drive thru นะคะ ตอนนี้รถกำลังที่จะเข้าไปในอุโมงค์แล้วนะ ค่าล้างรถที่เอจ่ายไปวันนี้นะคะ ก็คือ สิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ สามร้อย สามร้อย สามร้อยยี่สิบ เนาะ เพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสอง บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะคะ ก็มาอยู่ในบรรยากาศการล้างรถกับเอ๋แบบสดๆกันเลยนะ ถ้าเผื่อเพื่อนๆมาดูย้อนหลังก็ ก็เหมือนกับเรามาล้างรถด้วยกันนะคะ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเอ๋ชัดหรือเปล่านะ ตอนนี้เราก็ผ่านขั้นตอนการล้างจากตรงนู้นนะคะ มาถึงขั้นตอนที่เขากำลังจะเป่า เป่าเอาพวกหยดน้ำออกนะ เป่าลม เครื่องเป่าลม เป่า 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 เราก็นั่งอยู่ในรถแบบนี้เนาะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าที่เขาจะล้างเสร็จ นี่กำลังจะเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปข้างหน้า เดี๋ยวจะมีพนักงานเขาเช็ดรถให้ โอเค เดี๋ยวเราไปรอเข้าคิวเช็ดรถแป๊บนึงนะจ๊ะ พนักงานเขาจะมาเช็ดรถให้ ตอนนี้เราก็จอดรถรอก่อน ให้พนักงานเขาเช็ดให้นะคะ เสร็จแล้วนะ นี่ก็คือการล้างรถแบบขับรถผ่าน ปกติเราก็เราแทบจะไม่เคยล้างรถเองที่บ้านเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราล้างรถแล้วว่าน้ำมันจะไหลไปแบบรบกวนเพื่อนบ้านนะคะ นานๆเราจะล้างรถเองทีนึง แต่ว่าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่อ่ะ ยังไม่เคยล้างรถเองเลย มีแต่ขับรถแบบลอดผ่านแบบนี้ แต่ตอนนี้พี่เขามาเช็ดรถให้แล้วนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ พอเขาเสร็จเช็ดรถให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ให้ทิปเขาก็ได้หรือไม่ให้ก็ได้ Thank you. แต่เราก็ให้ทิปตามมารยาทนะ เสร็จแล้วนะคะ ขับรถกลับบ้านได้แล้วทีเนี้ย ก็เดี๋ยววันนี้ เอ่อ เอ๋จะไปถ่ายคลิปพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศการตกแต่งบ้านในสไตล์ฮาโลวีนนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนฮาโลวีน เขาก็จะตกแต่งบ้านให้เข้ากับเทศกาล เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายนะจ๊ะ ลงไลฟ์ยังไงเนี่ย ไม่เคยไลฟ์ทางนี้ <laughs> เดี๋ยวงั้นอยู่ งั้นอยู่ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลง ยังจอดรถไม่ได้ โอเค จอดได้แหละ หาที่ลงไลฟ์กัน ทำยังไงแล้วเนี่ย โอเค ขอบคุณนะคะ ใครมาดูย้อนหลัง ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ